Matichon Podcast.
Matichon Podcast ความชุลมุนหลังคำตัดสิน โดย พิชญ์ พงษ์สวัสดิ์ กว่าบทความนี้จะได้รับการตีพิมพ์ พลวัตการเมืองไทยคงไปไกลขึ้นกว่าที่ผมได้บันทึกและให้ความเห็นไว้ในนี้ แต่ด้วยสภาวะบังคับในกระบวนการจัดพิมพ์ต้นฉบับ ก็เลยจำต้องให้ความเห็นเอาไว้ด้วยข้อจำกัดมากมาย บทเรียนสำคัญในทางการเมืองไทยในห้วงขณะของการอ่านคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ ที่นำไปสู่การสิ้นสุดสถานะของนายกแพทองธารและคณะรัฐมนตรีปัจจุบัน ทำให้เราได้เห็นและเรียนรู้หลายประการ ประการแรก สังคมไทยและสื่อให้ความสนใจกับการทำนายผลมากที่สุด และเป็นการให้ความสนใจโดยไม่ค่อยถกเถียงกันเลยว่าการตีความหรือรากฐานการอ้างอิงในเรื่องการตีความว่าการผิดจริยธรรมขั้นร้ายแรงหรือขั้นรุนแรงนั้นมันคืออะไร เรื่องนี้ส่วนหนึ่งเกี่ยวข้องกับแนวคิดที่เชื่อว่าเรื่องนี้ศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรเข้ามาเกี่ยวข้อง สิ่งที่เกิดขึ้นกับนายกแพทองธารเป็นปริมณฑลทางการเมือง ไม่ใช่เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญที่จะเข้ามาเกี่ยวข้อง จนหลายคนก็ไม่ได้สนใจว่าเมื่อพูดว่าปริมณฑลนี้เป็นเรื่องทางการเมือง ก็จะต้องเกี่ยวพันกับสำนึกและความพร้อมรับผิดทางการเมืองด้วย ต่อให้ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญมาเกี่ยวข้องก็ตาม การยุบสภาหรือลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบหรือพิสูจน์ตัวเองของผู้นำประเทศไม่เคยอยู่ในสมการตั้งแต่ต้น ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาการยุบสภาของไทยน้อยครั้งมากที่ผู้นำในอำนาจในช่วงเวลานั้นสามารถยึดกุมสภาวะการนำได้ ส่วนใหญ่ยุบสภาเกิดจากการเพลี่ยงพล้ำหรือถดถอยทางการเมืองมากกว่า ต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญไม่เข้ามาแทรกแซง ก็ยังเกิดคำถามโดยกว้างในเรื่องของความชอบธรรม เสถียรภาพ และความเชื่อมั่นของประชาชนและพรรคร่วมอยู่ดี ไม่นับเรื่องสถานการณ์ที่ชายแดน ซึ่งรวมไปถึงการจัดวางความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลพลเรือนกับทหารเป็นเรื่องหลักด้วย อีกส่วนหนึ่งก็ไม่ได้สนใจเรื่องบทบาทและความชอบธรรมของศาลรัฐธรรมนูญเอง เพราะเชื่อไปก่อนแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญคือทางออกของปัญหาที่เป็นอยู่โดยไม่ต้องสงสัยถึงที่มาที่ไปของตัวศาลรัฐธรรมนูญเอง ทั้งที่การพิพากษาเรื่องนี้มันไปเชื่อมโยงกับแนวคิดที่ไม่ได้อยู่ในตัวกฎหมายโดยตรง แต่เต็มไปด้วยข้อถกเถียงนานับประการ นั่นคือความสุจริตเป็นที่ประจักษ์และจริยธรรมในการดำรงตำแหน่งหน้าที่ สาระสำคัญในสื่อจึงเป็นแค่เชิญนักวิชาการ หรือนักการเมืองทั้งฝ่ายที่สนับสนุน หรือไม่อยู่ข้างเดียวกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาตัดสินเหมือนรายงานผลบอลหรือผลเลือกตั้ง มากกว่ามาถกเถียงกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันควรถูกพิจารณาอย่างไร และถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้ ถ้าไม่มีกลไกแบบศาลรัฐธรรมนูญ ประชาชนจะผลักดันเคลื่อนไหวอย่างไรให้เกิดความเปลี่ยนแปลง เพราะคนที่อยู่ในอำนาจต้องการรักษาอำนาจมากกว่าจุดมุ่งหมายอื่น ประการที่สอง นอกเหนือจากการให้ความสำคัญกับการทำนายผล สื่อและสังคมให้ความสนใจในเรื่องคำตัดสิน ในฐานะที่เป็นเรื่องของดีลหรือข้อตกลงลับระหว่างเพื่อไทยกับอะไรสักอย่าง ที่ไม่รู้ว่าจะระบุว่าคืออะไร ผมไม่ได้ปฏิเสธว่าดีลมีจริงหรือไม่มีจริง แต่ความหมกมุ่นสนใจว่าการเมืองไทยถูกขับเคลื่อนด้วยดีลที่ใหญ่กว่าพันธสัญญาที่ให้กับประชาชนนี้ เป็นเรื่องที่น่าห่วงมากสำหรับการเมืองแบบประชาธิปไตย ด้วยว่าไม่ได้สนใจว่าประชาชนกับรัฐบาลควรจะดีลกันอย่างไร และดีลนั้นจะเรียกคืนหรือปรับปรุงหรือตรวจสอบ และปรับเปลี่ยนได้อย่างไร การหมกมุ่นแต่ความเชื่อว่าทุกเรื่องเป็นเรื่องของดีลทำให้เราไม่คิดว่าดีลที่เรามองไม่เห็นมันปรับเปลี่ยนได้ไหม มันเป็นดีลที่สมบูรณ์เปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ได้ และเงื่อนไขของการเปลี่ยนแปลงอยู่ตรงไหน การหมกมุ่นแต่เรื่องว่าทุกเรื่องดีลกันมาก่อนแล้ว ทำให้การทำงานที่ผ่านมาไม่ต้องสนใจเรื่องของภาวะผู้นำ สมรรถนะ และผลสัมฤทธิ์ในการบริหารงาน และนำพาสังคมไปสู่ทิศทางไหน เท่าที่มีดีลเป็นคำตอบปลายอุโมงค์ ก็ไม่ต้องคิดหาคำตอบอะไรทางอื่น การลุ้นผลการตัดสินจึงไม่ต้องพิจารณาเนื้อหาสาระและมุมมองที่แตกต่าง หรือเหมือนกันของคณะตุลาการ หรือมุมมองในทางวิชาการใดๆ เพราะสุดท้ายผลที่ออกมาก็คือเชื่อว่ามันสะท้อนถึงดิวหรือไม่ก็เชื่อว่าดิวมันเปลี่ยนไปแล้ว ดิวไม่สำเร็จ ดิวโดนล้ม ทั้งหมดวนเวียนกับสมมติฐาน หรือความเชื่อที่ตรวจสอบไม่ได้ จะด้วยเงื่อนไขใดๆก็ตาม ว่าจุดตั้งต้นคือดิวนั่นแหละครับ และสุดท้ายในข่าวการเคลื่อนไหวในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ก็ยังเต็มไปด้วยประเด็นเรื่องดิวอีก แม้ว่าอาจจะเป็นดิวคนละระดับกัน ความท้าทายจึงอยู่ที่ว่าการพูดถึงดิวในบางมิติมันเป็นเรื่องที่พ้นจากการตรวจสอบของสังคม และสร้างคำถามถึงความโปร่งใส และการตั้งคำถามของสังคมถึงประโยชน์ส่วนตนของนักการเมืองว่าสอดคล้องต้องกับผลประโยชน์ของสังคมหรือไม่ ประการที่สาม เราไม่ได้ช่วยกันตั้งคำถามว่าจากวันนี้ไปสังคมจะเดินไปทางไหน อะไรคือเรื่องใหญ่ที่ต้องทำ อะไรคือฉันทาคติของสังคม ไม่ว่าจะปล่อยให้บริหารงานต่อไป หรือวาระสำคัญที่การเลือกตั้งที่ควรจะมาถึงเร็วกว่านี้ต้องมี สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในตอนนี้คือไม่มีรัฐบาลพลเรือนรัฐบาลใดได้เสนอแผนที่จะทวงคืนและจัดความสัมพันธ์ให้ชัด เกณฑ์ในเรื่องสถานการณ์ชายแดนกับกองทัพเลย ไม่มีทั้งแนวทางตัวบุคคล รูปแบบการทำงานที่ชัดเจน รวมไปถึงเรื่องเศรษฐกิจและเรื่องอื่นๆที่ยังคาราคาซังในประเทศนี้ อะไรคือคำถามใหญ่ๆที่เราต้องมีหลังคำพิพากษาในครั้งนี้ที่มากกว่าแค่การจับขั้วตั้งรัฐบาลให้ได้ และคำถามที่ต้องถามถ้าเพื่อไทยและพวกพยายามจะอยู่ต่อ ส่วนภูมิใจไทยและพวกที่พยายามตั้งรัฐบาลและอ้างว่าขออยู่ในอำนาจในระยะสั้น เพื่อจะนำไปสู่การเลือกตั้ง ในเวลาที่ผมเขียนงานนี้ก็ยังไม่ได้บอกว่าจะทำอะไรได้บ้าง ที่จะทำให้การเปลี่ยนผ่านอำนาจกลับสู่มือประชาชน ในการเลือกตั้งมีประเด็นที่น่าติดตามตรวจสอบ และเป็นพันธสัญญาที่ประชาชนเชื่อถือได้ จนถึงวันนี้สิ่งที่เห็นคือการดิ้นรนอย่างเอาเป็นเอาตายของนักการเมือง โดยเฉพาะนักการเมืองที่มีฐานจากเขตเลือกตั้งจากหลากหลายพื้นที่และก๊วนแก๊ง ทำให้เห็นอนาคตว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า โอกาสของการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้จะมีมากนัก หากการวางกลยุทธ์ในพื้นที่ทำได้ดี จากสัดส่วนของบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อที่มีอยู่น้อยนิด โอกาสที่การเลือกตั้งจะถูกทำให้กลายเป็นการกำหนดวาระ และคัดเลือกบุคคลเข้ามาเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างของประเทศนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย พรรคประชาชนอาจจะได้รับคะแนนบัญชีรายชื่อเป็นกอบเป็นกำ แต่ความเป็นไปได้ในแต่ละพื้นที่ในการได้รับชัยชนะ ยังมีอีกหลายปัจจัยที่เกี่ยวพันกัน รวมถึงในเวลานี้การคัดเลือกผู้สมัครของพรรคประชาชน ก็ยังไม่เห็นความชัดเจนว่าจะไม่เจอปัญหาเก่าๆที่เคยเจอมา ซึ่งในเรื่องนี้ถือว่าเป็นปัญหาร่วมของทุกพรรค แต่ว่าพรรคอื่นอาจไม่ได้เป็นที่คาดหวังของประชาชนในเรื่องนี้ ส่วนหนึ่งอาจเพราะว่าไม่ได้ใช้กลไกของพรรคในการคัดเลือกผู้สมัครและกำกับดูแลผู้สมัคร แต่อาจใช้กลไกอื่น เช่น เครือญาติ หรือเครือข่ายความสัมพันธ์แบบอุปถัมภ์ในพื้นที่มากกว่า ส่วนพรรคภูมิใจไทย หากต้องการเป็นนายกในอนาคตหลังการเลือกตั้งครั้งหน้า การจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้คนผ่านคะแนนนิยมของผู้นำของพรรคก็เป็นเรื่องสำคัญ หมายความว่าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคไม่ควรจะได้น้อยจนเกินไปนัก หมายถึงว่าพรรคของตนจะต้องเป็นที่ยอมรับและได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางมากกว่าที่เป็นอยู่ สำหรับพรรคเพื่อไทยอาจจะต้องยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น แล้วปรับโครงสร้างของพรรคเป็นการใหญ่ และพิสูจน์ว่าอุดมการณ์และโครงสร้างของพรรคจะต้องเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะใดได้บ้าง แต่กระนั้นก็ตาม สิ่งที่จะยังเห็นเป็นเรื่องใหญ่ของการเลือกตั้งครั้งหน้า คือพรรคขนาดเล็กต่างๆ ที่ยังวนเวียนจับตัวกันไปมา และบรรดาบ้านใหญ่ที่ยังคงอิทธิพลในพื้นที่ และสามารถไหลเข้าออกตามพรรคเล็ก และอาจจะระดับกลางได้บ้าง ซึ่งเป็นเรื่องที่สะท้อนความเป็นจริงทางการเมืองอีกมาก ว่ากลไกรัฐที่เป็นอยู่ไม่สามารถทำงานได้ในพื้นที่จริง หากไม่เชื่อมโยงต่อกับโครงสร้างอำนาจความเข้มแข็งของบางสถาบันในระดับท้องถิ่น ที่มีกลไกแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ และการสนับสนุนในอีกรูปแบบหนึ่ง ประการที่สี่ ความท้าทายในช่วงนี้ของการเมืองไทย อยู่ที่มิติเรื่องความเชื่อมั่น เสถียรภาพ และพันธสัญญาที่นักการเมืองกลุ่มต่างๆ ที่แข่งขันกันจัดตั้งรัฐบาลต้องมีให้กับสังคม ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องดี พรรคเพื่อไทยถ้าจะอยู่ต่อ ก็ต้องนำเสนอสิ่งนี้ให้ได้ พรรคภูมิใจไทยถ้าจะขึ้นมาเป็นทางเลือก ก็ต้องนำเสนอทางเลือกอื่นๆให้ได้เช่นกัน ส่วนพรรคประชาชนเอง ก็ใช่ว่าจะพ้นจากการตั้งข้อคำถามจากสังคม ในกรณีที่ผลจากการครองอำนาจต่อของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่เป็นที่พอใจของผู้คนในสังคม ประการที่ห้า ซึ่งเป็นประการสุดท้าย ในช่วงนี้การโจมตีกันทางการเมืองอาจจะมีมากขึ้นสักหน่อย ในพื้นที่สื่อต่างๆ ก็คิดว่าคงจะเป็นส่วนหนึ่งของความคาดหวังในสังคมที่มีกับอนาคตของบ้านเมือง แต่ในอีกทางหนึ่ง มันก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการแย่งชิงการสนับสนุนทางการเมืองของแต่ละฝักฝ่าย ที่ยังอยู่ในเกมของประชาธิปไตย แม้ว่าจะมีหลุดไปในมิติของการฟ้องร้องกันบ้าง การอดทนอดกลั้น และแสวงหาทางออกในการจัดตั้งรัฐสภา ภายใต้กฎเกณฑ์ที่เป็นอยู่ ก็คงจะเป็นหนทางเดียวที่พาสังคมออกไปจากวิกฤตที่เป็นอยู่ และยังคงจะมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นว่า การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอีกในไม่ช้านี้จะสามารถเกิดขึ้นได้ และเป็นหนทางการตั้งรับในการเผชิญกับปัญหาต่างๆในสังคมนี้ต่อไป
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ